สวัสดีครับ ท่านผู้ชมที่เข้ามารับชมช่อง YouTube ช่องนี้ครับผม ช่องนี้ชื่อช่องว่าร้องเองแต่งเองจ้า ก็ขอมาพูดถึงกรณีที่มีพี่น้องชาวไทยมุสลิมหลายท่าน เข้าไปคอมเมนต์ โดยใช้ภาษาที่ ไม่สุภาพกับช่องของคุณป้าภาสิกาหรือว่า สมาคมปกป้องพระพุทธศาสนา TPBA นะครับ คุณป้าเนี่ยโดนคนมุสลิม คุกคามใช่ไหมครับ ในทำนองว่าพยายามอธิบายอะไรไปก็โดนเขา ตอบโต้ตีกลับ ผิดกับช่องผมที่ โดน คนไทยพุทธด้วยกันเอง ใช้คำหยาบพูดจาหยาบคาย แล้วก็เป็นการใส่ร้ายป้ายสีคนอิสลามโดยไม่ถูกต้องหลายเรื่อง เช่นจะบอกว่าคนอิสลามจะมาหัวเราะเยาะที่คนไทยพุทธทะเลาะกันเอง ถ้าเขาจะหัวเราะเยาะนี่นะครับ มันก็คงเป็นเหตุผลเดียวละครับที่ทำให้คนมุสลิมหัวเราะเยาะก็คือพวก ไม่รู้จักคิดว่า หลักการศาสนา ของใครก็ของมัน ไม่สามารถเอามาปนกันได้ ต่อมาก็มีคนไทยพุทธบอกว่าระวังมุสลิมจะกุดหัวเอง ดูหนังมากไปหรือเปล่า หรือไปดู สารคดีด้านลบมากไปหรือเปล่าหรือไปฟังเรื่องลบๆนี่มามากไปหรือเปล่า ถ้าเขาจะทำเนี่ย เขาไม่รอหรอกครับเขาทำเลย และเหมือนที่มีพระอาจารย์ที่อยู่ประเทศมาเลเซีย บอกว่า มุสลิมใช้เวลามาถึง60 ปีแล้วในการจะยึดครองประเทศไทย โดยค่อยๆออกกฎหมายค่อยๆเพิ่มจำนวนประชากร เป็นไปได้เหรอครับ ทำไมมันค่อยๆทั้งนั้นเลยล่ะครับ ไม่เห็นมีอะไรเป็นจริงเป็นจังสักเรื่อง แล้วการออกกฎหมายเนี่ย คนไทยพุทธก็เดือดร้อน ด้วยเหตุผลอะไรก็ไม่ทราบ อันนี้ผมไม่รู้นะครับ <coughs> พอคุยไปถึงช่องคุณภาสิกาเนี่ย ก็ย้อนกลับมาดูช่องตัวเองที่มาได้ไกลขนาดนี้แล้ว ก็ต้องกราบขอบคุณคนดูแล้วครับ ผมเองผมไม่มีอะไรกับผู้ชมที่อยู่ทางบ้านนะครับ ไม่ได้มีอะไรด้วย คืออยากจะบอกว่า ผมเนี่ยทำวิดีโอมาปีกว่ากับช่องนี้นะ ความสำเร็จ มันมาถึงแล้ว คนดูมากขึ้น คนคอมเมนต์ก็มากขึ้น ทีนี้ ในหลักการของผมเนี่ย ผมมองอย่างนี้ครับ ทุกศาสนาเนี่ย ต้องอยู่ด้วยกันได้ ถึงหลักการปฏิบัติจะแตกต่างกันถึงความคิดจะไม่ตรงกันแต่ต้องอยู่ด้วยกันได้ครับ เพราะอะไรรู้ไหมครับ ถ้าหากว่าเราอยู่กันไม่ได้ในสังคมเดียวกันเนี่ย ลำบากครับ คนไทยพุทธคนมุสลิมเนี่ย ควรจะอยู่ด้วยกันให้ได้ และควรจะอยู่กันอย่างสันติ ไม่ควรจะหาเรื่องทะเลาะกัน แล้วไอ้ บางท่านบางคนหรือแม้กระทั่งพระที่อยู่ประเทศมาเลเซียนะครับ ที่แนะนำให้ผมไปศึกษาคัมภีร์อัลกุรอาน ผมขอย้ำตรงนี้เลยว่ามันไม่จำเป็นกับผมเพราะอะไรครับ คัมภีร์อัลกุรอานเนี่ยมันไม่ได้มีแค่บทเดียวหน้าเดียว มันไม่ได้มีแค่เรื่องเดียว เรื่องในคัมภีร์มันมีเยอะมาก ถ้าจะศึกษากันให้ละเอียด คุณจะต้องเข้าไปศึกษาให้มันถึงแก่น ไม่ใช่แค่เปลือก แล้วเอามานั่งบอกว่ารู้แล้วเข้าใจแล้ว อย่างนี้ไม่ผ่านครับผม เป็นคนไทยพุทธที่ไม่ฉลาดด้วย พอเวลาอิสลามก็ถามคำถามกลับ ยิ่งตรงไหนที่เป็นภาษาอาหรับอ่านไม่ออกสักตัวหนึ่งงง แม้กระทั่งคลิปวิดีโอของ น้องผู้หญิงคนนั้นน่ะที่ถูกเอามาเล่นซ้ำอ่ะ จุดประสงค์ของการเอามาเล่นซ้ำคืออะไร คือต้องการจะหลอกให้คนไทยพุทธเราเนี่ยเกลียดอิสลาม แล้วก็ไม่พอใจอิสลามด้วย หลอกให้คนไทยพุทธเนี่ยด่าอิสลาม อันนี้ผมไม่ได้หมายถึงช่องคุณภาสิกานะครับ แต่ผมหมายถึงองค์กร ปกป้องพระพุทธศาสนาเพื่อสันติภาพ หรืออีกหน่วยงานหนึ่งที่เหมือนกันก็คือ รวมพลังคนไทยพุทธ <coughs> แล้วจะเห็นได้ชัดเจนว่าผมไม่เคยไปคอมเมนต์ด้านลบในช่องเขา ไม่เคยคอมเมนต์ให้เขาเสียหาย แต่ทีมงานของเขาพอมาเจอคลิปผมเขาก็จะคอมเมนต์ในด้านลบให้เสียหาย จะบอกว่าอิสลามไม่ดีฮาลาลไม่ดี คนนอกนะครับ จะเก่งกว่าคนในได้ยังไง เวลาคนในเขาอธิบายไม่ฟัง คนไทยพุทธเราก็อย่างนี้แหละ หลักการศาสนาอิสลาม ให้คนอิสลามพูดไม่ฟัง ไม่ฟังปิดหูเลย เขาจะพูดอะไรมาไม่ฟังไม่สนใจ แต่ สององค์กรที่ผมกล่าวถึงประจำก็คือทั้ง องค์กรปกป้องพระพุทธศาสนาเพื่อสันติภาพ รวมทั้งสมาคมปกป้องพระพุทธศาสนา TPBA แล้วก็เครือข่ายขององค์กรปกป้องพระพุทธศาสนาเพื่อสันติภาพอย่าง รวมพลังคนไทยพุทธ ที่ผมเอ่ยมาเนี่ยคนสองกลุ่มเนี้ย โอเคแหละคุณภาสิกาอาจจะไม่เต็ม 100% แต่ก็พยายามนำเสนอคลิปวิดีโอบอกว่าอะไรนะ กระบวนการกลืนชาติบ้าง หรือจะเรียก มุสลิมเป็นกาฝากบ้าง อะไรครับผมไม่เข้าใจตรงนี้ แล้วพยายามที่จะไป กล่าวหา ผู้ว่าราชการจังหวัดบางจังหวัด กล่าวหา ข้าราชการบางคนหรือสสบางท่าน ว่าเป็นขี้ข้ามุสลิม ในกรณีที่คนมุสลิมเขา ได้มีบทบัญญัติว่าเขาจะไปทำพิธีฮัจญ์แล้วต้องมีคนคอยดูแล น่าคิดนะครับ แล้วบางคนหาว่าผมใส่ร้ายคุณป้าภาสิกา ในเรื่องที่ผมพูดไป ก่อนหน้านี้ก็คือ คุณภาสิกาไม่ต้องการให้คนมุสลิม แต่งกายเชิงศาสนาในพื้นที่สาธารณะ ไม่ต้องการให้คนมุสลิม ออกมาทำกิจกรรมของศาสนาตัวเองในพื้นที่สาธารณะ ผิดกันกับคนไทยพุทธ จะแต่งกายยังไงก็ไม่มีปัญหา จะทำอะไรยังไงในพื้นที่สาธารณะก็ไม่มีปัญหา ตรงนี้ผมไม่เข้าใจนะครับว่ามันเกิดอะไรขึ้น เพราะฉะนั้นผมไม่ได้พูดจาแบบว่าเกินเลยหรือไปใส่ความหรือไปให้ร้ายโจมตีใครนะครับในเรื่องนี้ ถ้าไม่จริงก็แย้งมาครับ ให้คุณภาสิกาออกมาแย้งว่าดิฉันไม่ได้พูดเลยว่าห้ามคนมุสลิมแต่งกายตามหลักการศาสนาในพื้นที่สาธารณะดิฉันไม่ได้ห้ามคนมุสลิมทำ ศาสนกิจในพื้นที่สาธารณะดิฉันไม่ได้พูด ออกมาชี้แจงอย่างนี้ครับ ถ้าออกมาชี้แจงอย่างนี้จะเป็นประโยชน์มาก แล้วช่องผมเนี่ย เจอคนมุสลิมเนี่ย ชื่นชม 100% เต็ม แต่โดนคนพุทธ ด่าสาดเสียเสียก็ 100% เต็ม พอลองไปดูช่องคุณภาสิกาเหรอครับ คนพุทธกี่เปอร์เซ็นต์เองที่มานั่งเชียร์คุณเนี่ย น้อยมาก แทบไม่ค่อยมีเลย ยิ่งช่องนายประพันธ์นี่ยิ่งหนักเข้าไปใหญ่ เพราะฉะนั้นที่ผมออกมาพูดถึง 2-3 องค์กรที่ทำคลิปแนวๆนี้ ผมเองผมก็ไม่ได้อยากจะมานั่ง ทำอะไรตรงนี้เลย บอกตรงๆ ไม่มีความจำเป็นด้วยซ้ำไป แต่ทำไมผมต้องมาทำคลิป ผมกลับมองอย่างนี้ว่าคนไทยพุทธเราเนี่ย ฉลาดไม่ได้ครึ่งเลย ของใครสักคนหนึ่ง คือฟังไม่ครบอ่ะ แล้วก็เอามาเหมารวมตีความมั่วไปเอง เช่นเดียวกับเรื่องที่บอกว่าในประเทศจีนมีการรื้อ มัสยิด พันกว่าแห่ง ซึ่งคนมุสลิมเขาก็ไม่ได้เถียงนะครับเรื่องนี้เขาก็ยอมรับ แต่ทีนี้ในเนื้อข่าวเนี่ยมันลงไม่ครบ เพราะว่าเจ้าของช่อง อย่างคุณภาสิกา ก็ไม่ต้องการลงข่าวให้ครบไง ลงครบไม่ได้ต้องลงเฉพาะด้านที่ตัวเองกำไร ฉะนั้นในอนาคตอันใกล้เนี่ย ผมเป็นคนไทยพุทธคนหนึ่งที่จะเข้าไปหาคุณภาสิกาแล้วคุยกับคุณภาสิกาตรงๆว่า ตอนนี้คุณภาสิกาเปลี่ยนช่อง คือช่องเดิมไม่ทำแต่ไปทำช่องใหม่ แต่หารู้ไหมว่าเนื้อหาก็เดิมๆไม่ได้เปลี่ยนแปลง ไม่มีข้อมูลใหม่ข้อมูลก็เก่าๆซ้ำๆซากๆหรือแม้จะเรื่อง ที่เกิดขึ้นในมหาลัยนาลันทาที่ประเทศอินเดีย ก็เป็นสิ่งที่ ยังเอามาเล่นไม่เลิกนะครับ โอเคใช่ว่าผม ขอไม่เถียงแล้วกันเรื่องที่บอกมีมุสลิมเข้าไปทำลาย พระ สงฆ์แล้วก็มหาลัยนาลันทา แต่อย่าลืมว่าหลังจากนั้นน่ะ ทำไมไม่เล่าต่อล่ะครับว่ามันเกิดอะไรขึ้น ทำไมคนอิสลาม ในส่วนที่เป็นมุสลิมเติร์กเนี่ย เขาไม่ได้ยึดครองประเทศ อินเดียล่ะ ทำไมถึงไม่ได้ยึดครองประเทศอินเดีย แล้วใครกันแน่ที่ได้ยึดครองประเทศอินเดียในตอนต่อมา ทุกวันนี้ศาสนาอินเดีย ขออภัยครับศาสนาในประเทศอินเดียเนี่ย ที่ใหญ่สุดคือฮินดูใช่ไหมครับ ถ้าอินเดียคือต้นกำเนิดของศาสนาพุทธเนี่ย ที่เขาเรียกชมพูทวีปเนี่ย แล้วทำไมพุทธเรามันถึงได้สูญสลายหายลงล่ะครับ มันเกิดจากอะไรอ่ะ เรื่องบางเรื่องเนี่ยการพูดไม่ครบเนี่ย มันก็เท่ากับว่าเป็นการ พูดเท็จนะครับ ข้อมูลไม่รอบด้าน ผมเนี่ยไม่ได้ศึกษาอะไรพวกนี้หรอก ถ้าผมมีเวลาผมจะไปนั่งศึกษา หาข้อมูลเกี่ยวกับมหาลัยนาลันทาแล้วเอามาทำคลิปแล้วมานั่งคุยกัน หรือแม้กระทั่งคัมภีร์อัลกุรอาน มีกี่บทผมจะเอามานั่งพูดให้หมดทุกบท แล้วถ้าผมจะพูด ผมไม่พูดเฉพาะบทด้านลบด้านบวกก็พูด หรือแม้อย่างวันก่อนน่ะสสอะไรนะสสหญิงอ่ะแพทย์หญิงเพชรดาว โต๊ะมีนา ที่ ผมไปดูคลิปแล้วซึ้งแทนคนพุทธในภาคใต้ เธอได้ขอให้รัฐสภา จัดตั้งวันหยุดให้แก่คนนับถือศาสนาพุทธ ในวันส่งตายายหรือภาษาใต้เรียกว่าส่งเปรตนะครับ แรม15ค่ำเดือน10ซึ่งถ้าเกิดเรื่องนี้มันทำสำเร็จ งานนี้กำไร2ต่อ กำไรยังไงครับ คนทุกศาสนาก็จะต้องหยุดทั้งหมด ในพื้นที่5จังหวัดชายแดนภาคใต้ มุสลิมเองก็ได้กำไร เขาก็ได้หยุดพักผ่อน ถึงแม้ว่าเขาจะไม่อยากหยุดก็ตามแต่ แต่ก็ได้พักผ่อน แต่การหยุดของมุสลิม ก็ยังมีกิจกรรมที่เขาต้องทำอยู่ตลอดเวลาคือละหมาด5ครั้งต่อวัน แล้วพยายามตรวจตราตัวเองอยู่ตลอดเวลาว่า เราทำถูกต้องตามหลักการศาสนาอิสลามหรือเปล่าอันนี้เป็นคนมุสลิมนะครับต้องตรวจตราตัวเองตลอด24พูดให้ร้ายคนอื่นก็ไม่ได้ โจมตีศาสนาอื่นก็ไม่ได้ พูดจาเสียหายก็ไม่ได้ เพราะฉะนั้นมันก็มี มุสลิมที่อยู่ปลายแถวนะครับ หรือชาวพุทธที่อยู่ปลายแถวน่ะ ก็ยังคงทำตัวแบบนี้แหละคือเป็นเกรียนคีย์บอร์ดที่ไปนั่งด่าคนอื่นโดยที่ตัวเอง ไม่ได้ดูคลิปจนจบ ตั้งแง่รังเกียจไปก่อนล่วงหน้า เพราะฉะนั้นผมเองก็ไม่รู้จะแก้ปัญหาเรื่องนี้ให้คุณภาสิกาเขายังไงนะ แค่จะมาบอกว่าก็ ถ้าเปลี่ยนแนวทางไม่ทำเรื่องพวกนี้ก็จบเรื่อง เลิกทำซะก็หมดปัญหา เพราะมุสลิมเองเขาก็ต้องการเพียง พาตัวเองออกจากโลกนี้ไปสู่โลกหน้า แล้วก็ ไม่ได้สนใจเลยว่าโลกมนุษย์นี้จะเป็นอย่างไร การยึดครองประเทศก็ไม่เกิดขึ้น คนไทยก็พยายามใส่ ใครใส่ความอิสลามอยู่นั่นแหละครับว่าอ๋ออิสลามจะยึดประเทศนี้อิสลามไม่มีครับ ดังนั้นการที่อิสลามจะยึดครองประเทศไหนไม่มี อย่าไปคิดเยอะครับปวดหัว ถ้าเขาจะทำจริงๆอ่ะเขาย้ายไปอยู่ประเทศที่เป็นมุสลิมไม่ดีกว่า มาเสียเวลาทำไมกับประเทศไทย ย้ายไปอยู่โลกมุสลิมเลยไม่ดีกว่า ง่ายด้วยแล้วไม่ต้องเสียเวลาไปยึดอะไร ยิ่งถ้าอยู่นิกายเดียวกันก็สบายครับ ที่ผมพยายามออกมาพูดเนี่ยผมก็ไม่ได้ว่าอยากจะ มีปัญหาอะไรกับใครนะครับ แต่แค่อยากจะบอกคนนับถือศาสนาพุทธด้วยกันเองว่า ถ้าคนพุทธไม่กล้าพูดเรื่องพวกนี้ พวกที่หดตดแหกเต็มบ้านเต็มเมืองเนี่ย ถ้าบอกว่าไม่ได้ขี้ขลาดคุณต้องกล้าพูดในสิ่งที่ผมพูดด้วยสิ แต่เหตุที่คุณไม่กล้าพูดเพราะอะไร เพราะพวกคุณมัวแต่มองว่าอิสลามเป็นภัยของประเทศอิสลามจะยึดครองนู่นนี่นั่น ทุกวันนี้ยังไม่มีคนพูดคนไหนตอบผมได้หนึ่งอย่างว่า เมื่อไรเขาจะยึดประเทศนี้สำเร็จ อีกอย่างหนึ่งที่ผมอยากจะคุยด้วยนะครับก็คืออยากจะบอกว่า ผมอยู่อำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลานะครับ สิ่งที่มันอยู่ใกล้ตัวที่สุดและผมเรียกว่า มันเกิดขึ้น แทบไม่มีวันหยุดราชการเลย คือคนที่นับถือศาสนาพุทธเนี่ย ก็เสียชีวิตลงไปเยอะครับ หลายพื้นที่หลายวัดในอำเภอหาดใหญ่สงขลา หรือในประเทศไทยผมว่าน่าจะมีแหละ ตอนนี้ คนในศาสนาพุทธเราเนี่ยก็สูญเสียไปเยอะ ทั้งที่อายุประมาณเกือบๆ100 ปี 80 90 70 60 ต่ำกว่านั้นก็มี บางคน 30-40 ปีก็เสียแล้วครับ เมื่อเสียไปแล้วเนี่ยมันกลายเป็นอดีต พอกลายเป็นอดีตเนี่ย เขา คือคนในอดีต ที่ต้องทำให้คนในยุคปัจจุบันต้องจดจำว่าเขาทำอะไรดีไว้บ้าง อะไรที่ไม่ดีก็อโหสิกรรมก็ได้ก็อโหสิกรรม ตอนนี้1 สัปดาห์เนี่ยผมบอกได้เลยว่าแต่ละวัดเนี่ยไม่ว่างเลยเรื่องงานศพเนี่ย สวดศพกันแทบไม่เว้นวันเลยครับ เพราะคนตายเนี่ยมันมากจริงๆเมื่อคนตายมันมากเนี่ย มันก็สอนให้เห็นอย่างนึงว่าแล้วใครล่ะครับจะยึดประเทศได้ ขนาดในศาสนาพุทธเองเนี่ยคนตายแทบทุกวัน วัดเนี่ยไม่เคยว่าง ไม่เคยมีคำว่าวัดว่างๆแล้วจะไม่มีศพเข้า ยกเว้นว่าพื้นที่นั้นน่ะมันเป็นชนบทจริงๆและประชากรไม่ได้เยอะอะไร มันอาจจะว่าง แต่ส่วนใหญ่วัดในเมืองเนี่ยไม่ว่างหรอกครับงานศพเพียบ ผมเห็นแล้วผมก็ บางทีนะเมื่อก่อนน่ะ ไม่เข้าใจเรื่องนี้หรอกเวลามีงานศพเข้าแล้วมีคนร้องไห้ จะอารมณ์เหมือนกับอะไรกันนักหนาเนี่ยคนตายก็ตายไปแล้วจะมาร้องทำไม ร้องอะไรร้องให้มันได้ประโยชน์อะไรขึ้นมา สุดท้ายมาเจอกับตัวครับกับเหตุการณ์หนึ่งก็คือ คนที่รู้จักกันเป็นรุ่นพี่ เสียชีวิตลง ด้วยการ ลื่นล้มในห้องน้ำนะครับ หลังจากลื่นล้มในห้องน้ำเสร็จเขาก็เสียชีวิตเลย มันเป็นภาพที่ผมยังจำอยู่ถึงทุกวันนี้ครับ ตอนที่ไปเจอเขาเนี่ย มือนี่เกร็ง ตาเหลือกอ้าปากค้าง เป็นการเสียชีวิตในครั้งสุดท้ายของเขา ที่เราก็ไม่รู้ว่า จะบรรยายยังไงถูก ตอนนั้นผมแทบอยากจะร้องไห้ครับ อยากร้องไห้อยากบอกว่าผม ร้องไห้เลยอะแล้วก็อยากบอกว่า อยากตายแทนเขาเลยล่ะถ้าตายแทนได้ ทั้งที่ไม่ได้รู้จักกันน่ะ แต่ด้วยความผูกพันมันเกิดขึ้นครับ คนต่างถิ่นครับมาอยู่ด้วยกันและอยู่ด้วยกันดีครับ พี่ผู้ชายคนนี้ ผมขอไม่เอ่ยนามของพี่เขาก็แล้วกันครับ ให้เกียรติเขาแล้วกัน เขาจะมาช่วยงานช่วยการอะไรตลอดแล้วก็ เขาจะเป็นคนที่ เอางานเอาการทีเดียว ในจังหวะที่อายุอานามของเขาเนี่ยก็40กว่าได้แล้วมั้งครับตอนนั้นน่ะ ก็จะเห็นว่าเขาก็ยังไงอะ รับผิดชอบหน้าที่ของเขาดีมาก แต่หลังจากเวลางานเขาก็อาจจะมีการกินการดื่มอันนั้นเป็นเรื่องปกติครับ เพราะว่าเราก็เข้าใจได้นะว่าคนพุทธเนี่ย เสร็จงานก็ดื่มเสร็จงานก็ดื่ม หลายคนมีตังก็ไปนั่งดื่มตามร้านค้า บางคนบอกโอ้ยแก้วสองแก้วไม่เป็นไรหรอกใช่ครับ แต่ถ้าคุณดื่มมากเกินไป ดื่มจนไปทำงานไม่ไหว คุณก็จะลำบาก ในตอนเช้า แล้วก็ถ้าดื่มมากๆเข้าเจ้าของงานไม่พอใจเขาก็ไล่คุณออกก็ตกงานไปอีก ที่ผมออกมา เล่าให้ฟังตรงนี้ ก็ไม่ได้มีอะไรมาก ก็อยากจะเสริมเข้าไปในเนื้อหาของคลิปด้วยว่า ถ้าคุณยังคิดว่าอิสลามเขาจะยึดครองประเทศด้วยวิธีการต่างๆนานาแล้วคุณบอกว่าตอนนี้ประชากรยังไม่พอ เขาต้องขยายประชากรเพิ่ม ขยายให้ตายครับ คนมุสลิมขยายประชากรให้ตาย ก็ไม่เต็มประเทศหรอกครับ ถามว่าเพราะอะไร เพราะศาสนาอิสลามหรือศาสนาไหนในโลกเนี่ย จะรับคนใหม่เข้ามาเนี่ย คนใหม่ต้องมั่นใจแล้วว่าจะอยู่ในศาสนาได้ และจะสามารถที่จะปฏิบัติตามหลักคำสอนของศาสนาได้ ถ้าปฏิบัติได้ และเป็น เขาเรียกว่า ผู้ดูแลอุปถัมภ์ศาสนาที่ดี ก็จะพาให้ศาสนาเจริญขึ้นไปเรื่อยๆวันนี้มีพี่น้องชาวไทยหลายท่าน ได้ออกจากศาสนาพุทธไปรับอิสลามก็เยอะ ซึ่งแปลกนะครับ พอมีคนออกจากพุทธไปรับอิสลาม ก็จะมีคนไทยบางส่วนไปด่าคนคนนั้นครับ ไปว่าคนคนนั้นครับ ให้เสียหาย แต่ในขณะที่คนอิสลามมารับพุทธ คนพุทธก็จะอ้าแขนตอบรับแล้วก็พูดจา ดี ขอบคุณด้วยซ้ำไปที่เขามารับศาสนาพุทธ อันนี้ผมก็ไม่ได้มีเจตนารมณ์จะไปแขวะใครเขานะครับ ผมก็ไม่ได้เอ่ยชื่อเอ่ยนามอะไรใครเขา ก็เลยอยากจะมาคุยให้เพื่อนๆได้ฟังในช่วงเช้าของ วันใหม่วันนี้ครับ วันที่ 1 มีนาคม 2567 เป็นช่วงเวลาใหม่อีกวันหนึ่งนะครับ การที่เราไม่เข้าใจศาสนาอื่นเนี่ย แล้วไปพูดจาให้มันเสียชื่อเสียหายเสียเรื่องเนี่ย ผมก็พยายามจะออกมาเตือนนะครับ ว่าไม่ควรพูด เราไม่เข้าใจก็ต้องไปถามเจ้าของศาสนา และผมก็อยากจะย้ำอีกเหมือนเดิมว่า ถ้าผมพูดตรงไหนผิดของหลักการศาสนาพุทธหรืออิสลาม แย้งผมมาได้ครับ ผมยินดีรับฟังอยู่แล้ว แต่ในกรณีที่มีหลายคนออกมาโจมตีผมที่ มองว่าผมพูดจาอวยศาสนาอิสลามมากไป ผมก็ต้องกราบขออภัยด้วยนะครับ เพราะจริงๆผมก็ไม่ได้หวังว่า จะทำให้คนแปลเจตนารมณ์ไปเช่นนั้นนะครับ เราอยู่ด้วยกันในประเทศเดียวกันไม่ควรทะเลาะกัน นะครับ ทะเลาะกันไปก็เหนื่อยเปล่าๆแล้ววันนี้ผมก็เห็นว่าคุณภาสิกาก็ยังย้าย ช่องเดิมไปทำช่องใหม่แนวเดิม ผมว่าไม่นานครับ ก็คงไม่พ้นจากเรื่องเดิมๆ ไม่พ้นจากเรื่องเดิมคืออะไร เอาคำสอนของอิสลามมาเผยแพร่ไม่ครบ เอาข้อกฎหมายของอิสลาม มาเผยแพร่ แล้วก็วิจารณ์ให้เสียหาย ใช้ตรรกะง่ายๆคือ ความคิดฉันเป็นใหญ่ ฉันคิดแบบนี้ ฉันจะไม่ให้ใครแย้งความคิดฉันเด็ดขาด มันก็ไม่ถูกนะครับ แล้วเรื่องของอิสลามเนี่ยก็ไม่ใช่เรื่องของคนพุทธ ถ้าไม่มีคนพุทธออกมาทำคลิปแบบนี้เนี่ย ผมขอทำคนเดียวไปตลอดนะครับ และผมขออธิบายให้คนพุทธได้เข้าใจก่อนว่า ผมกำไรที่สุด ผมกำไรที่สุดครับ ถามว่าทำไมถึงบอกว่าตัวเองกำไรที่สุด ง่ายๆเลยครับ ผมไปหาคนทำคลิปแบบผมไม่ค่อยเจอน่ะ หรือมีใครเจอใครรู้จักก็ช่วยแนะนำหน่อยนะครับผมจะได้ไปจอยกับเขาบ้างไปขอบคุณเขาบ้าง มันจะได้ช่วยทำให้ทุกอย่าง ไปต่อได้อย่างไม่ยากเย็นครับ แล้วก็อยากจะกราบขอบคุณเพื่อนๆที่ช่วยเหลือกันมาในเรื่องของค่าใช้จ่ายนะครับ ทำให้ผมเองก็มีโอกาสได้ทำหลายๆอย่างในเวลาใกล้เคียงกันแล้วครับ ไม่ว่าจะเป็นการ ได้จักรยานคันนี้มาปั่น ที่อยู่ด้านหลังผมท่านอาจจะไม่ได้เห็นในคลิปนี้นะครับแต่คลิปก่อนๆก็มีให้ดูแล้วนะครับ เป็นรถจักรยาน3ล้อที่ผมเอามาปั่น เพื่อเดินทางไปโรงพยาบาล บ้าง ไปซื้อของบ้างไปธนาคารบ้างเป็นอะไรที่แบบว่ายังไงอ่ะ ถ้าว่ากันให้เห็นภาพก็คือ มันสามารถทำได้หลายอย่างครับ มีประโยชน์ด้วย และจักรยาน3ล้อเนี่ย ผมก็สามารถปั่น ออกกำลังกายได้ด้วยในตัว สนุกดีครับ ถึงมันจะปวดหัวเข่าไปบ้างก็ตามแต่ แต่ก็สนุก ก็เลยอยากจะมาขอบคุณเพื่อนๆตรงนี้ด้วยนะครับ เพราะว่าถ้าไม่ได้เพื่อนๆช่วยตรงนี้ก็คงยากแหละครับ คันละ 3-4 พันเนี่ย ผมเองก็ไม่รู้จะหาปัญญาที่ไหนไป เก็บเงินเพื่อซื้อมันละครับ เพราะกว่าจะซื้อมันได้ ดีไม่ดีผมอาจจะต้องมานั่ง เศร้าอีก แล้วก็ ผมขออนุญาตทิ้งท้ายเลยดีกว่านะครับ เดี๋ยวมี เรื่องอะไรสำคัญค่อยมาคุยกันในคลิปต่อๆไปเนาะ ก็คือว่า ผมขออนุญาตทิ้งหมายเลขบัญชีธนาคารไว้ก็แล้วกันครับ ชื่อธนาคารทหารไทยธนชาติ สาขาหาดใหญ่ครับ ชื่อธนาคารทหารไทยธนชาติ ทหารไทยธนชาติสาขาหาดใหญ่ครับ เลขที่บัญชี เดี๋ยวชื่อบัญชีก่อนดีกว่า ชื่อบัญชีครับ นายยุทธการหงส์ภักดี ชื่อบัญชีนายยุทธการหงส์ภักดี เลขที่บัญชี 316 2628 972 316 2628 972 นี่คือหมายเลขบัญชีที่ เพื่อนๆที่ดูอยู่ ไม่ว่าศาสนาไหนก็ช่วยเหลือกันได้นะครับ ผมไม่ได้นำเงินตรงนี้ไปทำเรื่องไร้สาระนะครับ ผมก็สร้างประโยชน์กับเงินจำนวนนี้อยู่นะครับ ก็ต้องกราบขอบคุณเพื่อนๆไปด้วยเลยนะครับ อ่ะโอเค ประเด็นที่ผมออกมาพูดก็ประมาณนี้เนาะ เดี๋ยวถ้ามีเรื่องอะไรก็ค่อยมาคุยกันในคลิปถัดๆไปคลิปต่อๆไปนะครับ ถ้าเพื่อนๆชอบช่องนี้ก็อย่าลืมครับ กดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งให้ด้วย จะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปของช่อง YouTube ช่องนี้ครับผม ช่องนี้ชื่อช่องว่าร้องเองแต่งเองจ้า พบกันใหม่คลิปต่อไปคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้เท่านี้นะครับ สวัสดีครับ